สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงของชายชราคาราโอเกะห่างหายไปหลายวันนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็ปลูกผัก หาปลาหาหญ้าไปพลางๆนะฮะในช่วงเกิดวิกฤตโควิด -19 ครับ มาฟังเพลงกันนะครับเหมือนเดิมนะครับจากชายชราคาราโอเกะนะฮะวันนี้ตื่นเต้นมากครับไปค้นเสื้อมาได้ตัวนี้เก่าๆนานแล้วฮะประมาณ 4-5 ปี แขวนเอาไว้แล้วเจอแบงค์20ในกระเป๋า ไม่นึกไม่ถึงว่าจะเจอ <laughs> ดีใจครับขอบคุณครับฟังนะครับบทเพลงจากนักร้องต้นฉบับดำแดงสุพรรณ ยกเครดิตให้เข้าไปนะฮะชายชราคาราโอเกะมาร้องเพลงวันหยุดวันอาทิตย์ บทเพลงชื่อคนสมัยนี้รับฟังครับ คนสมัยนี้ก็เป็นคนแปลกๆ เวลาจะใช้ พอไหวขอคุณขอให้อุ่นเสียงอ่อนเสียงหวาน พอกินตอนงานเสร็จ ข้าวสารกี่เม็ดข้าวสุกกี่จานลำเลิกตกเมิกจนครบมาบวกมาลบมาคูณมาหารถ้าไม่ได้อย่างใจต้องการก็ด่าประจานให้เจ็บกระดองใจ เชิญเธอเชิญเธอเชิญทำจะเหยียบหรือย่ำก็ทำเข้าไป มนุษย์สมัยนี้ยากแท้จะมีคนไหนจริงใจ ดาราสาวๆขาวผ่องมองเพลินแย่งกันเชิญเดินแทบไม่ไหว ยามที่ยังเรื่องรุ่งก็พากันมุ่งเก็บเกี่ยวกำไร เช้าตรู่โอ้โหเคารพไม่เห็นหัวอก ไม่เห็นหัวใจ เหม็นเน่าพระเจ้าหรือใคร ทำไมไม่ให้ความยุติธรรม เชิญเธอเชิญเธอเชิญดูยังหายใจอยู่ก็ยังถูกต้มยำมนุษย์สมัยนี้คำพูดเขาดีแต่ใจเขา ดำ เวลาใครล้มและชอบนำลายแช่งให้ตายให้ไร้น้ำและคนเป็นกลุ่มไม่มีใครอุ้มมีแต่เหยียบซ้ำลูกได้ใครก็ พุทโธพุทโธ ลูกคลำคลำเจ็บปวดเข้ากระดูกดำถ้าหากไม่จำอย่าเรียกว่าใจ เคยยำเราจนน้ำออกตายังมีน้ำหน้า มาขออภัย มนุษย์สมัยนี้สมองเขาดีเปลี่ยนหน้า ได้ไว <laughs> ขอบคุณครับ เพลงเดียวก่อนนี้ ขอบคุณนะครับ